ถ้าเกิดว่ากาวติดสติกเกอร์หมดอะค่ะ นี่ใช้เป็นกาวติดขนตาเลยนะ แต่ว่าถ้าติดทนสุดของคอลุกอะแบบระหว่างวันระหว่างวันไม่มีหรือว่าสติกเกอร์ติดขนตาที่แบบว่ามันลอกมันอะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนแบบมีปัญหาใช่แบบติดไประหว่างวันแบบหัวตาเปิดอะไรเงี้ยสติกเกอร์อะอืมเป็นเพราะกาวนะคะ เราก็สามารถมิดได้นะคะใช้กาวของคอสมิ สั่งใน Lazada ก็ถูกนะ Lazada ตกอันละร้อยห้าสิบร้อยยี่สิบห้าป่ะ ติดตรงรอยพับของตานะคะ แตกต่างไหม ไปแล้วนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าจะมา วันนี้แต่งตาเบาๆเฉยๆแต่ว่าอยากมาแนะนำ ตาสองชั้น ไม่ต้องไปทำเลยค่ะไม่ต้องเจ็บตัวเลยข้างนี้ติดนะคะ ข้างนี้ไม่ติดแนะนำแบบตาข่ายเนาะถ้าเป็นแบบพลาสติกรับรองว่าแบบไม่มีความเนียนเลยเลยแบบมันล้าหลังมากมันเชยมากแต่สมัยแบบนางรำปหกปห้าอะไรอย่างงี้เออแต่ทุกวันนี้ตาข่ายนะคะแล้วทุกวันนี้อัปเกรดมาแบบกาวคอลุก ติดดีมากอยู่ทั้งวันสองวันถ้าล้างหน้าไม่ไปโดนอย่างนี้ไม่หลุดนะคะ